สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักของครูทุกคน วันนี้นะคะกลับมาพบกับคุณครูพิษินีสังเชื้อจิตอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรมค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ค่ะ คนดีของชุมชนเรื่องที่ 1 ค่ะ ข้อตกลงกติการะเบียบในการอยู่ร่วมกันนั่นเอง ข้อตกลงกติกากฎระเบียบในการอยู่ร่วมกันนะคะ นักเรียนมาเริ่มกันที่ข้อตกลงของการอยู่ที่บ้านเลยค่ะ เป็นไงคะ ที่บ้านของนักเรียนนะคะ ก็จะมีคุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่าหรือคุณตาคุณยาย นอกจากนั้นก็ยังอาจจะมีพี่หรือน้องอยู่ร่วมกับเราค่ะ ข้อแรกเลยนะคะที่ทุกคนจะต้องมีนั่นก็คือการเชื่อฟังพ่อแม่นั่นเองค่ะ เข้านอนตรงเวลานะคะ เลิกเรียนแล้วให้รีบกลับบ้านค่ะ เล่นของเล่นแล้วจะต้องรู้จักเก็บเข้าที่นะคะ ที่สำคัญเลยต้องช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านค่ะ และก็ไม่ทะเลาะกันเองในครอบครัวนะคะ ส่วนต่อไปข้อตกลงหรือกฎกติกา ในการอยู่ร่วมกันที่โรงเรียนค่ะ เป็นไงคะที่โรงเรียนของเราไม่ใช่มีแต่เราเพียงคนเดียวนะคะ เรายังต้องอยู่ร่วมกับคุณครูและเพื่อนๆ รวมทั้งพี่ๆและน้องๆค่ะ อย่างแรกเลยในห้องเรียนนะคะ เราก็จะต้องตั้งใจเรียนค่ะ มาถึงโรงเรียนก่อนเข้าแถวเคารพธงชาตินะคะ อย่ามาสายค่ะ ช่วยกันรักษาสิ่งของของโรงเรียนค่ะ แต่งกายให้เรียบร้อยถูกต้องตามระเบียบของโรงเรียนค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อตกลงกฎระเบียบกติกาในการอยู่ร่วมกันในชุมชนค่ะ ชุมชนหมายถึงอะไร ชุมชนก็หมายถึงที่บ้านของเรา หมู่บ้านของเรา ยกตัวอย่างเช่นนะคะ มีสนามเด็กเล่น มีวัด นี่คือสถานที่ของชุมชนค่ะ รวมทั้งสวนสาธารณะด้วยนะคะ โบราณสถานหรือโบราณวัตถุค่ะ ไม่ทิ้งขยะในที่สาธารณะนะคะ แต่งกายให้เหมาะสมเมื่อไปศาสนสถานค่ะ ศาสนสถานคืออะไร เช่น วัดวาอารามค่ะ ไม่ส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่นในขณะที่เข้าไปใช้สถานที่สาธารณะนะคะ เช่น ห้องสมุด ชุมชน หรือโรงภาพยนตร์ค่ะ ไม่หยิบจับสิ่งของในพิพิธภัณฑ์นะคะ เพราะว่าส่วนมากแล้ว พิพิธภัณฑ์จะให้เราดูแต่ตานะคะ ไม่ให้เราไปจับนะคะ เพราะว่าของอาจจะชำรุดพังหรือเสียหายได้นั่นเอง และก็ไม่ปีนป่ายหรือถ่ายภาพที่ไม่เหมาะสมในบริเวณโบราณสถานค่ะ สุดท้ายนะคะ วันนี้คุณครูมีใบงานให้นะคะ เรื่องกฎระเบียบในการใช้สถานที่สาธารณะนะคะ ให้นักเรียนแสดงความคิดเห็นของตัวนักเรียนเองนะคะ ถึงการที่นักเรียนจะปฏิบัติตนตามกฎระเบียบในการใช้สถานที่สาธารณะ สี่ภาพที่คุณครูกำหนดมาให้ได้อย่างไรนะคะ เช่น ข้อแรกเลย สวนสาธารณะค่ะ แนวทางการปฏิบัติอาจจะบอกว่าไม่ทิ้งขยะลงบนพื้นนะคะ ภาพที่ 2 โรงอาหารหรือศูนย์อาหาร นักเรียนมีแนวทางปฏิบัติอย่างไร นักเรียนก็เขียนตอบมาค่ะ และข้อที่ 3 นะคะ ในโรงภาพยนตร์ ข้อที่ 4 คือในพิพิธภัณฑ์ค่ะ ให้นักเรียนเขียนตอบมาอย่างสั้นๆ ง่าย ๆ ได้ใจความนะคะ ขอให้นักเรียนมีความสุขสนุกกับการเรียนวิชาสังคมศึกษาในวันนี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ